อยากช่วยจักรวาลค่ะ ถาม อยากทำงานช่วยจักรวาลมีความสุขช่วยโลกให้ไม่มีปล้นฆ่าข่มขืน ขอมากไปเปล่าคะ ตอบ นั้นโลกก็ไม่ใช่โลกแล้วจ้า เขาเรียกสวรรค์ ช่วยโลกจริงๆต้องเริ่มจากสุขจากตนเองให้ได้ก่อน ไม่จำเป็นต้องทำภารกิจยิ่งใหญ่ไปกอบกู้โลกให้เหนื่อยหรอกครับ เมื่อเรามีพลังบุญแห่งความสุขทุกประการ สุขทุกกรณี นั่นล่ะจิตมวลรวมของโลกจะถูกยกระดับตามเราไปพร้อมกัน โลกต้องมีพลังงานบวกลบ โลกจึงสมดุล หากบวกมากไปโลกจะเปลี่ยนเป็นภพสวรรค์นั้นไม่ใช่เจตจำนงของความเป็นโลก โลกเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ทุกพลังงาน รู้ทุกข์จึงแจ้งสุข รู้มืดจึงแจ้งสว่าง ดังนั้นเราต้องขอบคุณผู้มีเพียงปั่นพลังงานลบๆแห่งการปล้นฆ่าข่มขืนนั้นเสีย อย่าได้พึ่งไปตัดสินเปรียบเทียบมองให้ออกเขามีคุณในการปั่นคลื่นพลังงานลบๆเข้าสู่โลกและจักรวาลได้นำไปสร้างสรรค์ก่อนเกิดเป็นรูปนามทั้งจักรวาลก็พลังงานลบๆนี่แหละ เพราะเขาทำหน้าที่ปั่นพลังงานลบๆนั้นแทนเรา เพราะเราเคยทำหน้าที่มาหลายภพชาติแล้ว เราจึงมองทะลุและไม่อยากเล่นบทลบๆนั่นอีก จึงไม่อาจทำหน้าที่ที่นั้นๆได้แล้วจริงๆไหม เพราะพลังงานลบที่เขาร่วมสร้างกันขึ้นมาเพื่อให้โลกได้มีพลังอินหยาง บวกลบได้สมดุล อย่างไรล่ะ สำคัญมันไม่เกี่ยวกับบุคคลเหตุการณ์ภายนอกใดๆเลย ว่าเขาจะทำสิ่งใดๆ จิตเราเองต่างหาก มองทุกเหตุการณ์นั้นไร้ถูกผิดในใจตนสู่มิติห้าได้อย่างไร ต่างหาก ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ